สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มปวด มีเรื่องมาเล่า อี พี ห้า สำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊ก ตอน มีแฟนดีและมีลูกที่ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง เริ่ม ครับ วิธีสุมาอี้นะครับ บอกว่าอยู่เป็นเย็นพอรอได้ สังเกตเห็นนะครับในประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะมีคนเก่งๆเยอะเลยแหละ แต่ว่าถ้าตั้งแต่รุ่นลูกเป็นต้นไปเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจ๊งนะครับพอสร้างไว้ดีๆแล้วก็รุ่นลูกก็มาทำพัง ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ จะดีกว่านี้ไหมอ่าประเด็นที่หนึ่งอันนี้คือเขาเกริ่นเข้ามานะครับว่า จะดีกว่านี้หรือเปล่า ถ้าหากผู้เป็นพ่อทำไว้ดีแล้ว ลูกๆสามารถไปต่อได้ แต่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความสามัคคีแล้วก็ไม่แข่งแย่งชิงดีกัน ข้อที่สองผมชอบมาก ผมชอบประโยคที่ว่ายิ่งล้มบ่อยก็ยิ่งมีภูมิต้านทาน คนบุกเบิกสร้างกิจกรรมต่างๆ ย่อมลำบากอดทนล้มล้มลุกลุกนะครับ คนพวกนี้จะมีภูมิต้านทานที่ดีนะครับ ซึ่งมันจะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อคุณเจอกับตัวคุณเองนะครับ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ถ้าคุณแบบมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็โอ้โหถือว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์ได้แบบดีเลยแหละ ได้แบบเก่งประมาณนึงเลยแหละ คุณจะไม่แบบไม่ต้องมานั่งคิดหน้างานนะครับ ทุกงานเลยนะครับ หมากรุกก็เช่นกันครับ หมากรุกก็ยิ่งเราแพ้ ไม่ใช่ไม่แนะนำให้แพ้บ่อยนะครับ ถ้าเราแพ้แล้วเราเห็นจุดที่เราพลาดได้ ตรงนั้นแล้วเกิดการพัฒนาครับ มันจะทำให้คุณไปได้เร็วมาก ในการเล่นหมากรุก ออกนอกเรื่องนิดนึง ก็ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีประเด็นที่อาจจะมีประเด็นที่สุมาอี้เป็นผู้ชนะแห่งสามก๊ก เพราะว่าอายุยืน คนเก่งๆก็ตายไปหมด และมีแบบลูกชายที่เก่งอีกตั้งสองคน มุมนี้น่าสนใจ แต่ว่าเขาว่ามีคำถามนะครับ จำเป็นไหม คำถามข้อที่หนึ่งคือจำเป็นไหม จำเป็นไหมที่สุมาอี้จะต้องไปบอกว่า เออ ให้ดูแลสุขภาพนะครับ คุณขงเบ้ง คุณโจโฉ จะได้สู้กับผมไปนานๆนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องไหมครับ เออ มันไม่จำเป็นครับ เรื่องพวกนี้คือมันต้องดูแลในมุมมองของผู้เขียนนะครับ คุณของคุณการุณสมัยเหมือนเดิมนะครับ ในมุมของผู้เขียนเขาบอกว่าก็มันไม่จำเป็นไหมหากแต่เรื่องพวกนี้มันแบบเป็นเรื่องส่วนตัวที่ใครจะดูแลได้ดีกว่ากันอยู่แล้ว แล้วก็สมัยขีดเส้นชัดเจนมากกว่า งานคืองาน ส่วนเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว นี่ นี่คือข้อดีนะครับ แยกงานกับเรื่องส่วนตัวได้ แล้วก็ไม่ยอมให้เรื่องงานเนี่ยเข้าไปล้ำเส้นพื้นที่ของเรื่องส่วนตัวเลยนะครับ อาจจะมีแบบนิดหน่อย แต่ก็ยังพอรับได้ คำถามข้อที่สองอ่ะคุณก็ลองตอบดูก็ได้นะครับ บอกว่ามันใช่ธุระของคนคนหนึ่งไหมที่ต้องไปเที่ยวไล่บอกคนอื่นให้ดูแลลูกให้เลี้ยงลูกดีๆนะ ซึ่งมันก็เหมือนกับข้อแรกนะครับมันก็ไม่ใช่ธุระของสุมาอี้ไม่ใช่ธุระของใครนะครับที่จะไล่ไปบอกคนอื่นว่าเอ้ยคุณดูแลลูกของคุณให้ดีหน่อย อาจจะมีคนที่ไปบอกบ้างแต่ก็ อ่าไปบอกใน เขาเรียกอะไรกริกิริยาบถที่แบบ โหดๆ แบบตุ้ม เออมันก็ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องของสุมาอี้นะครับที่จะให้ไปบอกลูกว่าเออบอกให้ลูกคนอื่นว่าห้ามเก่งแย่งชิงดีกันนะสุมาอี้ก็ไม่ใช่ครูนะครับที่จะต้องไปสั่งสอนอะไรขนาดนั้น อืมแต่ว่ามันคือธุระของคนเป็นพ่อเป็นแม่ต่างหากนะครับที่ต้องเลี้ยงดูลูกในจุดนี้นะฮะ เริ่มแรกเลยเขาว่าเริ่มแรกคือแฟนที่ดีฉลาดเด็ดขาดเพื่อให้ลูกฉลาดตาม ดี เอ็น เอ นะครับความสวยไม่คงที่นะครับแต่ความฉลาด ความฉลาดและความดีมันคงทน ถือว่าเป็นเขียนได้ดีนะครับตรงนี้ ชอบ แฟนของสุมาอี้นะครับก็คือนางจางชุนหัวนะครับเป็นคนที่แบบฉลาดแล้วก็เด็ดขาดมากคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จีนเลยนะครับ อืมครั้งหนึ่งเธอยอมขัดใจเขาเพื่อแบบให้ได้คิด หลายๆครั้งเนี่ย เธอก็ยอมให้เขาเกลียดเธอ เพื่อที่ว่าไม่ให้เขาทำอะไรผิดๆนะครับและทำในสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควร อืม ผมว่าดีกว่าการที่แบบสาวๆตามใจแฟนจนเสียคนนะครับเช่นแบบ บรรดาภรรยาของลิปโป้อย่างเงี้ยที่ชอบพาสามีให้แบบหลงทาง เมื่อครั้งสุมาอี้เนี่ยเลี่ยงการไปทำงานกับโจโฉโดยอ้างว่าตนป่วยแขนข้ออักเสบบ้างเอออันนี้เป็นเรื่อง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับผมก็พอได้ยินมาบ้างอาจจะไม่ตามหนังสือ อ่ะวันหนึ่งอ่ะเขาได้หนังสือนะก็บอกว่าแบบมีบรรยากาศแบบฝนตกครึ้มฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้กินไอฝนตกที่บ้านก็มีผ้าที่ตากอยู่นะครับ ตำรา ไม้ไผ่ตากแดดไว้ที่นอกบ้าน สุมาอี้ก็ลุกไปเก็บของนะครับ เสร็จสุมาอี้ก็อาบน้ำนะครับอย่างสบายใจนะครับในขณะที่สุมาอี้กำลังอาบน้ำก็ผิวปากทำเพลง แต่ในนั้นเองก็มีเสียงแบบ ชงเชงชงเชงนี่ครับคล้ายกับมีการต่อสู้เกิดขึ้นภายในบ้านนะฮะ สุมาอี้นี่ตกใจมากเลยนะครับสุมาอี้แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีใครมาบุกอะไรประมาณนี้ครับ เออขนาดตัวเองกำลังอาบน้ำยังไม่เสร็จอยู่แท้ๆพี่ข้าศึกมาได้ไงอะไรประมาณนี้แบบตกใจนะครับทั้งที่ยังอาบน้ำยังไม่เสร็จ พอได้ออกไปภายนอกนะครับตาของเขาก็ต้องแบบ ตะลึงตก ตกใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เห็นคนใช้ตัวเองที่อยู่ในบ้านนะครับ เสียชีวิตหมดเลย ทั้งๆที่เพิ่งเห็นหน้ากันก่อนที่จะเข้าไปอาบน้ำนะครับ สุมาอี้ก็แบบตกใจมากเกิดอะไรขึ้น ทำไมแบบสาวใช้ต้องตาย แต่ว่าบนกองเลือดบนกองศพเขาก็มองไปเห็นคนหนึ่งก็คือนาง ภรรยาของเขานะครับนางจางชุนหัวนะครับเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะ เลิกลักแบบไม่รู้สาเหตุที่มาเออไม่รู้ต้นเหตุต้นสายปลายเหตุนะครับ ก็ได้ความว่าเมื่อฝนหยุดตกนางจาง ชุนหัวเนี่ยฆ่าหมดเลย บรรดาสาวใช้ในบ้านนะครับที่สบายเห็นนะครับ นาง ภรรยา นางจางชุนหัวเนี่ยฆ่าเรียบตายหมดทุกคน ให้ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าทำไมถึงต้องฆ่าคนใช้ อืม อ่ะ สามารถหยุดคลิปได้นะครับแต่ว่าผมจะเล่าต่อละ สุมาอี้ก็ตกใจมากเลย ก็แบบถามทำไมถึงทำแบบนี้เออ ทำแบบนี้ไปทำไม นางจางชุนหัวก็บอกว่า หนูทำแบบนี้เพราะถ้ามีใครเห็นท่านพี่ลุกขยับได้และไปฟ้องโจโฉ อันตรายมาถึงครอบครัวเราแน่ๆอันตรายไม่มาถึงครอบครัวเราหรอกหรือ นางจางชุนหัวลุกขึ้นตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง อย่างฉะฉาน สุภาอี้อ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกเลยครับแต่คงคิดในใจแบบ ถ้าเป็นผมผมก็โอ้ผู้หญิงคนนี้ อันตรายนอกใจไม่ได้ ประมาณนี้ จากนี้ยิ่งต้องระวังตัวให้มากๆนะครับนางจางบอกว่า อย่าลืมนะว่าท่านเนี่ย ท่านพี่โจโฉเนี่ยท่านบอกท่านพี่โจโฉไปว่าไขข้ออักเสบไม่สามารถขยับตัวได้ สาวน้อยกล่าวเสียงใสเจ้านะฮะ แต่เสียงนั้นก็เต็มไปด้วยความห่วงก็อาบน้ำไหมคะเออก็ไปอาบน้ำต่อนะครับ ก็อย่างโจโฉเนี่ยถ้าได้ไปทำงานด้วยเนี่ย ทำไมท่านไม่ไป ก็ถามนางจางก็ถาม ส่วนสุมาอี้ก็บอกว่าพี่ขอดูสถานการณ์อีกหน่อยแล้วกันแบบอีกอย่างพี่ชอบที่จะเป็นอิสระมากกว่าไปเป็นลูกน้องใครนะครับมีลูกที่น่ารักมีครอบครัวที่อบอุ่นใช้ชีวิตแบบสงบสงบแค่นี้ก็ เกินพอแล้วครับสำหรับสุมาอี้นะครับแต่ยุคนี้มันยุคสงครามนะครับความโกลาหลมันเกิดขึ้นได้เสมอ แต่คิดว่าใช้ชีวิตสงบสุขไปวันๆมัน เป็นไปได้ยากนะครับ อืมก็จะเป็นการพูดคุยกันต่อมานะครับก็สามารถไปดูได้ในสามก๊กที่เล่าละเอียดกันเลยครับหรือท่าน ซื้อมาอ่านก่อนก็ได้นะครับของ คุณการุณสมัย แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะชอบหนังสือเล่มเล่มนี้มากๆนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาพูดบ่อยนะครับอาจจะมาเดือนละครั้งบ้างนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมมีเขียนสรุปไว้คร่าวๆก็คือแบบ สมัยนะฮะแบบ ล้มให้มีภูมิต้านทานค่อนข้างชอบอันนี้คือคำชอบคำที่ชอบผมก็บันทึกไว้แล้วครับแล้วก็พูดให้จำแล้วก็ระวังการกระทำของตัวเองนะครับ อืม จางชุนหัวนี่จางชุนหัวถือว่าเป็นคนแบบ เด็ดขาดมากนะครับให้ต้องระวังคำพูดของตัวเองนะครับ ก็ ก็โอเคดีนะครับ อืม น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ อืมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ยังมีรายการอื่นให้ชมนะครับสำหรับผู้ชมที่มาฟัง แค่เขาเรียกอะไรอ่ะมีเรื่องมาเล่านะครับก็ยังมี รายการอื่นให้ฟังนะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ